สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำเทคนิคที่ว่าปอกมะม่วงยังไงไม่ให้ดำง่ายนะคะ มะม่วงสวยๆอย่างนี้ทำยังไงไม่ให้ดำง่าย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องนำมะม่วงมาล้างยางให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างสิ่งสกปรกหรือว่ายางที่ติดตามลูกมะม่วงเนี่ยค่ะ ล้างออกให้เกลี้ยงก่อนนะคะ จากนั้นก็นำไปเช็ดให้แห้งค่ะ อาจจะใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ เช็ดให้แห้งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พักมะม่วงไว้ก่อน แล้วเราไปเตรียมน้ำสะอาดค่ะ ก็ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ถ้าถ้วยแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าตามตัวเลขก็ประมาณเลขหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เตรียมเกลือป่นค่ะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ ก็คนให้เกลือละลายไปให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็พักน้ำไว้ก่อนค่ะ เราก็ไปเตรียมปอกมะม่วงเลยค่ะ การปอกมะม่วงนี้ถ้าจะให้สวยมีดเราต้องคมนะคะ จะได้ปอกเปลือกได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องให้หลุดจากลูกนะคะ ค่ะ ถ้ามีดคมจะปอกได้ง่ายมากเลยค่ะ การใช้มีดคมๆนี้เวลาหั่นเป็นชิ้นนะคะ เสี้ยนที่มะม่วงจะขาดแล้วก็ชิ้นมะม่วงเราจะสวยค่ะ เนี่ยค่ะ จากพอปอกเสร็จแล้วเราก็มา หั่นมะม่วงครึ่งลูกค่ะ ทีละซี่ก่อนนะคะ ครึ่งลูกไปก่อน แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นตามความต้องการเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาทำมะม่วงให้สลับเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำน้ำเกลือที่เราได้ผสมไว้นะคะ มาโรยบนผิวมะม่วงค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ วิธีนี้เคยทดลองทำแล้วนะคะ ทิ้งมะม่วงไว้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนี้ยค่ะ มะม่วงเราก็ยังไม่ดำนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครแบบจะจัดโต๊ะไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทิ้งไว้ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครมีพลาสติกซีลนะคะ ก็ซีลหุ้มไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ลม พัดให้มะม่วงเนื้อเราแห้งอะค่ะ พอทำเสร็จทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ วิธีเอาลงใส่จานนะคะ ถ้าจะให้ง่ายนะคะ และสวยงามเราก็นำมีดที่เราได้หั่นไว้นะคะ เอามาลองเนื้อมะม่วงไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้มือดันเนื้อมะม่วงให้ลงที่มีดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วนำแล้วเราก็นำไปใส่จานค่ะ แบบนี้จะทำง่ายที่สุดค่ะ แล้วเนื้อมะม่วงเราก็จะไม่ช้ำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ